สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับสรุปผลหวยไทยนะคะ เย่หวยไทยก็ตัวอันถือว่าเยอะเลยนะคะ แต่ก็แอดก็ดีใจที่ทุกคนหมานทุกคนเฮงทุกคนปังกันนะคะ <sighs> เหนื่อยค่ะ วันนี้แอดยอมรับเลยว่าเหนื่อยนะคะ ลุ้นหนักมากค่ะ โอ้เล่นกันทั้ง อัดหวยไทยหนักกันทั้งบ้านเลยนะคะ ว่าจะไม่หนักแล้วนะคะ แต่ก็หนักเพราะว่าพ่อรถไปซ่อมนะคะ ใครได้บ้างที่ว่าเลขฝันแอดเนาะแอดจำไม่ได้ว่าคลิปไหนนะคะ แอดได้บอกอยู่แต่ว่าแอดไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปเลขฝันนะคะ ฝันว่าเขามาให้เก้าล่างหวยไทยนะคะ เขาบอกว่างวดก่อนเขาได้ศูนย์นะคะ งวดก่อนเขาได้ศูนย์งวดนี้เขาได้เก้า มันก็ศูนย์เก้าเลยเนาะหุยสุดยอดเลยค่ะ ผู้ชายนะคะ ที่แอดฝันเนาะเขาให้เก้าล่างนะคะเก้าล่างเขาบอกให้แอดวิ่งเขาเอาตัวส่วนตัวเขาเอาวิ่งไปแสนห้าแล้วเขาจะไปเพิ่มอีกเขาบอก เขาบอกให้แอดไส้โลดว่าสั่นเขาได้เก้าล่างมาตัวเดียว เอ้ามันก็แม่นความเพิ่นได้เก้าล่างตัวเดียวเนาะศูนย์เก้าเพิ่นนะโอ้ พอหวยออกแล้วมาอุ้ยแอดได้เลขวิ่งเด้ ด้วยเลขวิ่งแอดดีใจค่ะ เพราะว่า เลขอื่นอั้นหมดนะคะ <laughs> เลขอื่นอั้นหมดค่ะ สองเจ็ดสองคือบ่อั้นในสองเจ็ดสอง สามตัวโอ้ยสี่เจ็ดสองแอดเป็นหมัน โอ้ยแอดอัดสี่อ้อมตัวถึงไหนล่ะ เอามาดูนะคะ สรุปหวยไทยนะคะ ดับล่างดับผ่านอีกแล้วนะคะ เป็นงวดที่สิบนะคะ สูตรใหม่นะคะ นี่สูตรใหม่ ดับแปดนะคะแปดแปดสี่เราดับผ่านหมดนะคะอ้อแปดสี่สี่ ก็นี่ไงที่ตัดสี่ออกนะคะ ตัดสี่ออกเจ็ดสองสี่เลขรถพ่อนะคะ ตัดสี่ออกเหลือแค่เจ็ดกับสองเองนะคะ แอดตัดออกเมื่อละเลขดับ ก็ดับนะคะ อุ้ยเลขดับแอดนี่แม่นเด้ เมื่อมีไผย่องแอดก็แม่นย่องเจ้าของนี่ละค่ะสองเจ็ดสองศูนย์เก้านะคะ ดับบนสี่ดับล่างแปดผ่านฉลุยค่ะ ดับสายแข็งสี่นะคะ ดับสายแข็งสี่ หวยแอดไม่มีสี่นะคะ ผู้ใดสิมาวาสี่ยังก็ข่อยยังมาเว้าเด้อในตารางแอดก็ตัดสี่ออกหมดนะคะ สี่ยังก็สร้างข่อยตัดถิ่มเมื่อเจ็ดสองสี่ข่อยยังตัดสี่ถิ่ม เอาแต่สามตัวนะคะ หวยออกแล้วยังกับแม่นเลยพี่น้องเอ้ยดับสี่บนล่างนะคะ ดับสายแข็งนะคะ แอดขี้เกียจทำมากเลยนะคะ ทุกคน แอด ตอนวันนี้แอดจะขอลงหวยไอ้นั่นให้ก่อนนะคะหวยเล่นทั้งวันให้ก่อนเนาะเพราะว่า แอดจะไปเมาค่ะ แอดสิไปเมาได้บาทนี่แอดสิไปเมาแอดบ่สนใจอีหยังแล้วค่ะ พวกเจ้าสีดากระดาข่อยโลดเด้อข่อยสิหนีแล้วค่ะ แอดเมื่อยค่ะแอดสิไปพักผ่อนละค่ะ นี่นะคะเก้านะคะ เม็ดเดียวแอดให้ไปที่เก้านะคะ ไม่รู้ว่าใครได้บ้างนะคะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดแล้วเย้ นี่ไงคะนี่เขาบอกว่างวดก่อนเขาได้ศูนย์เพิ่นวะ เพิ่นมาหลอกหวยแอดค่ะค่ะแอดว่าเนาะในฝัน อู้ยมานี่เขาบอกให้เอาล่างเก้าเอ้ยแต่แบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าน่าเหลือเชื่อมากเขาบอกให้วิ่งก้าวล่างให้จัดเลยวิ่งก้าวล่างเนาะผีนั่นบอก มันบ่แม่นผีดอกเว้ย ก็คนนี่แหละในฝันเพิ่นเป็นคนเพิ่นบ่แม่นเป็นผี โอ้ย แอดก็บ่จักหุงข้าวมาบ่จักสิสั่งเบียร์บ่จักสิ ย่างปลาหมึกย่างกุ้งโอ้ยสมพรปากคักอยากกินปลาหมึกอยากกินกุ้ง หมูกระทะ ข่อยสิหนีละเด้อพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิลงเล่นทั้งวันให้นะคะนี่จะจัดลงทั้งเล่นทั้งวันให้เลยหลังคลิปนี้นะคะ นู่นแหละหวยฮานอยถ้าถ้าลงให้แสดงว่าเห็นนะคะหวยลาวก็อย่า หวยลาวก็คงพรุ่งนี้นะคะหลังจากเมาพุ่นละ ฟื้นพุ่นละจังสิลงให้เด้อแอดสิไปสลองก่อน ศูนย์หนึ่งสองนะคะมาทั้งศูนย์มาทั้งสองเลยนะคะเลขเด่นของเรานะคะเลขเด่นของเรา สรุปหวยกับบ่หูเรื่องแล้วลิ้นพันกันแล้ว โอ้ย แอดเมื่อย เจ็บคอ แอดเจ็บคอแต่เมื่อวานมันเศร้าเจ็บอยู่กรีดอีกแล้ว โอ้ยถ้าสี่เจ็ดสองนี่มึงเอ้ยวะ มักห้าเสือกมาเสียนสองเจ็ดสองเนาะโอ้ย ขออภัยเด้อเอ้าหัวไซละนี่นี่นะคะตารางเลขเด่นของเรานะคะโอ้ย ถือคักถือแน่พี่น้องเออนี่แอดบอกว่าแอดให้เก้าเม็ดเดียวเนาะนี่เก้าศูนย์ไผไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองมาจับใส่โอ้ยอึดตะเจ้าสิถือตัวนั้น เอานี่เลขวันเกิดแอดนี่ศูนย์หกเก้านี่ <laughs> เมื่อวานก็จัดหนึ่งหกเก้าไปหมาดๆนะโอ้ย แอดดีใจเนาะสรุป นี่นะคะตารางเข้าศูนย์เก้านะคะเข้าศูนย์เก้าเห็นไหมแปดสี่ดับเราตัดแปดสี่ออกหวยมันเหลือไม่กี่ตัวเองนะคะ สรุปก็แบบสรุปแบบเร็วๆเลยนะคะ เอาเกือบมาสองห้านะคะหวยมันหนึ่งสองห้าเนาะหนึ่งสองห้า แอดเมื่อย นี่นะคะแอดเจาะไม่ถึงหกศูนย์นะคะ ที่จริงแอดจะเอาศูนย์สามขึ้นนะคะ แอดลังเลระหว่างศูนย์สามกับสองห้า เอาตัวใดขึ้นกับเขาคือเก่าหั่นละแต่ไผสิไปมันหลุดบ่ได้ดอกพี่น้องมันหวยอันหลายหวยไทยเนาะนอกจากจะเอาไปวิ่งค่ะ นอกจากจะเอาไปวิ่ง เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังทั้งงวดหน้าแอดฝันคราวนี้แอดจะลงคลิปให้เลยนะคะที่เขาบอกเขาบอกเขามาย้ำวันที่สองนะคะเขาบอกว่าหวยไทยเขาบอกหวยไทย แอดหันเอาไปเล่นห้าน้อย เพิ่นบอกว่าหวยไทยล่างเก้าตัวเดียวเพิ่นนั่นวิ่งไปแสนหาเพิ่นว่าในฝันนั่นเนาะโอ้ยแอดว่า มาหลอกอัน มาหลอกเม็ดเดียวของแอดแอดก็บ่สนใจเพิ่น สนใจอยู่แต่ว่า โอ้ย แอดก็ว่างวดก่อนเพิ่นว่าศูนย์เนาะงวดก่อนเพิ่นว่าเพิ่นได้ศูนย์มา เอ้านี่เพิ่นยื่นกระดาษให้ แม่นแท้ได้เพิ่นว่าแม่นแท้ได้งวดนี้เก้ามาล่างเพิ่นว่าเนาะในฝันงวดนี้เก้ามาล่างจัดหนักเลยเด้อพ่อพ่อนั่นวิ่งไปแสนหาแล้วเพิ่นว่า แสนหา โอ้ยแสนหามันก็มีศูนย์ดิเนาะเพิ่นว่าเพิ่นนั่นวิ่งไปแสนหาแล้วเพิ่นว่า งวดก่อนนี่เขาได้ศูนย์มาเพิ่นว่างวดก่อนนี่เขาได้ศูนย์มา งวดนี้เขาได้เก้ามาแอดว่างวดก่อน ในใจเนาะในใจแอดก็ว่าบ่ม่วนแน่ในใจแอดก็โอ้ยงวดก่อนกูก็ได้ศูนย์คือกันนี่ว่ะงวดนี้กูก็ได้เก้าเพิ่นหลอกกูคักๆว่ะ ในในความคิดน่ะเนาะในฝัน เอ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาฝันอีกนะคะเพิ่นบอกเลยหวยออกแล้วเก้าเก้าล่างว่าซั่น ข้างบนแอดจำบ่ได้สามตัวว่าอีหยังฮู้แต่ว่าเจ็ดแปด บ่แม่นเพิ่นบอกสองเจ็ดแปด จักจักเพิ่นว่าอีหยังเราจำบ่ได้ดอก เพิ่นว่าเก้าเก้ามาล่างเด้อเพิ่นว่านั่น ว้าย ข่อยก็ใส่วิ่งเก้าซะบักคักแล้ว อยากอั้นดีหลายสมน้ำหน้าซื้อตัวใดก็อั้นอั้นอั้นอยู่หั่นล่ะ แอดไปละเด้องวดหน้าแอดเสียมาแบ่งปันใหม่ค่ะ ไผจอบเลขฝันแอดกะ จอบเอาเด้อ เดี๋ยวถ้ามีฝันอะไรฝันเล็กๆฝันน้อยๆจะถูกไม่ถูกแอดจะลงให้เลยนะคะแล้วเอามาสรุปรวมกันในหวยไทยดีกว่าเนาะ อย่างนี้ดีกว่านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ